โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่แทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไทยจังหวัดขอนแก่นนะครับผมวันนี้เรามีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับผมเป็นคันนี้เลยนะครับลูกค้านะเป็น L4018SP นะครับลูกค้าบอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับ มาพร้อมกับชั่วโมงใช้งานนะครับแค่ 93 ชั่วโมงนะครับลูกค้า บอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับติดมาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินหน้านะครับ FD 164E นะครับแล้วก็ผานพรวนหลังนะครับ DH 225E Pro นะครับลูกค้าเป็นตัวหนักนะครับลูกค้าตัวนี้นะ คันนี้นะลูกค้าบอกเลยว่าใครได้ไปนะครับ คุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าราคานะ สภาพรถใหม่ๆอย่างนี้ราคาลดลงจากของใหม่มาประมาณ 100,000 บาทนะครับ ลูกค้านะผ่อน เงินที่เราต้องจ่ายไปอีก 100,000 บาทนะครับ ลูกค้าเก็บ ไว้ใช้งานเป็นอย่างอื่นได้นะครับ ลูกค้านะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ รอบคันนะครับ ลูกค้า ดูสภาพรอบคันนะครับ บอกได้เลยว่า ใหม่เอี่ยมมากๆนะครับนะไม่มีที่ตินะครับตัวนี้นะครับ คือมีรอยถลอกนิดเดียวที่ใบมีดดันดินหน้านะครับ ก็อย่างอื่นก็เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยครับกองจุด mark ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองเครื่องกอง ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็ยังเป็นของเดิมนะครับลูกค้าบอกได้เลยว่าตัวนี้ฮะ93 ชั่วโมงนี่ก็คือ ไม่มีที่ตินะครับลูกค้านะผมคิดว่าตัวนี้ที่ผมซื้อรถเข้ามาเป็นหลายๆร้อยคันก็ น่าจะเป็นคันนี้นะที่ว่าใหม่สุดๆแล้วนะครับชั่วโมงใช้งานน้อยสุดๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้นะครับเราเปิดราคาที่ 510,000 บาท ราคามีไว้ต่อรองนั้นลูกค้านะ ถ้าลูกค้าดูไลฟ์นี้หรือว่าดูนะครับคลิปนี้แล้วก็แคปหน้าจอมาไว้นะครับ ผมมีส่วนลดให้อีก 10,000 บาทนะครับ บอกว่าดูมาจากคลิปของเสี่ยที่ไลฟ์อยู่ที่ถ่ายอยู่หน้าร้านนะครับ ตัวนี้นะครับมาดูรถคันนี้นะ ผมลดให้อีก 10,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ในเพจของใน YouTube ของในช่อง YouTube ของ แทรกเตอร์ฟาร์มเรานะครับ ผมมีส่วนลดให้ลูกค้า 10,000 บาทนะครับ ลูกค้าตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับเราแถมอะไรให้บ้างนะ นอกเหนือจากใบมีดดันดิน่าแล้วก็ผานพรวนหลังก็จะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะครับ ตัวนี้น้ำมันไฮดรอลิกตัวนี้ยังไม่ถึงชั่วโมงการเปลี่ยนนะครับเราก็จะเป็นเปลี่ยนตัวน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้นะครับ ลูกค้านะตัวนี้นะแถมไปอีกนะครับ แล้วก็เป็นตัวรับประกันนะครับรับประกันเครื่องยนต์อีก1 ปีเต็มเลยครับลูกค้านะ เดี๋ยวให้ชมรอบคันนะครับ ลูกค้า ไม่ว่าจะสวยขนาดไหน ตัวนี้ผมบอกเลยว่ายังไม่ล้างนะครับนะยังไม่ล้างเลยนะ ให้ชมชั่วโมงก่อนนะครับ นี่ 93 ชั่วโมงนะครับ ลูกค้า 93 ชั่วโมงนะครับ ยางนี่บอกเลยว่า 90 ไม่ถึง 100% เลย 100% เลยสวยอย่างนี้ 100% เลยครับ ดูท้ายเธอนะครับ คือคันนี้ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะ ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนกรองตัวเช็คระยะ ตัว100 200 ชั่วโมงให้แล้วก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับ เหมือนกับลูกค้าได้ของใหม่ถุง ดูสังเกตจากถุงผ้าพลาสติกตรงนี้ยังไม่แกะเลยนะลูกค้านะ ฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หารถไปใช้งานอยู่ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าหน้าทำงานแล้วนะครับนะก็จะได้รถสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อหาเราได้นะครับที่แทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไทยจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองตำบลบ้านเป็ดนะครับลูกค้านะ แล้วก็เบอร์โทรข้างล่างนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาใส่เบอร์โทรให้ add ไลน์ติดต่อได้นะครับขอบคุณมากครับ